Um se sama bin mit sau tentang krime sekarang put kita ko rasa Senna Mar tanan hitam Mauwi di sikawa Udin Cita sabba lading ko ram banana lavakama kama cita wamuni tu tan te jasa pavatute cya mangkala nina laki ring วาคิจากกรรมสันนิวสุทารุนันตาัมเมตตาปุเสกวิธินาจิตตวามุนินโวตันเตจะสัปวัตุเตชะยมังภลานิอุกิตคากรรมติหันตสุทารุนันตังตาวันติโยชนปทานกุลิมา I know เทวีสังขตะมโนชิตตวานมูลินทวตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานิกานตวานาาตมุทะรามีวะคาพิญญาจินใจทวตวจนานชนากายมางเจสันเตนสมาวิตินาชิตตวัน

ผู้ชั้นเณสุตาะหาตุทงพราบมังวิสุทธิชุติเมติปการพิธานังยานามกเดนะวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสามปะวัตุเตชยมังคะลานิเอตากิพุตันชยมังคะลาอัตตาโยวา ตะโนอทินนทีเนสระเหมตะนติอิทวานะเนกวิวิทานิทุกขปตะวานิมุขังสุขังอธิคัมายยนะโรสัพัญโ มหาการุณิโกนาโทอิตายาสัปะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพัวที่มุตตมัมเทตนะศาจวัจเจนะหัวตุเตชยามังคลังจยานตัวปัวทยามัวเลสักพญา นงนันทิวัตโนะเอวันตวังวิเชโยหหิเชยาสุเชยมังคะเลอะปราชิตปันลังเกสีเสปตวิปุคะเลอภิเสเกสาปพูตานังอาคัปปตัวปมวตติสุนัขาดตังสุมันคะลัง सुपातां शोचितां सुखनो सुमुहूर्तो च श्रुयेतां ब्रह्मचारी सुपथाखिनां कायकं वाचा कामं पथाखिनां पथाखिनां मनोता बता के